ไม่อยากกรอกน้ำทั้งเมื่อย ทั้งเบื่อ ทั้งหก มาทางนี้เลยฮะ เครื่องกรอกน้ำอัตโนมัติ ปุ่มเดียวจบ เครื่องกดน้ำอัตโนมัติที่เราเอามารีวิววันนี้ เป็นรุ่นอัปเกรด มียอดขายรวมหลายหมื่นชิ้นเลยครับ สามารถใช้ได้กับขวดน้ำและถังน้ำขนาดหลากหลาย ขนาดเล็กและใหญ่ ตัวปั๊มหัวสแตนเลสสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี ได้อย่างง่ายดาย เราสามารถใช้งานได้ สอง โหมดนะครับ โหมดแรกสำหรับการกรอกน้ำที่ปริมาณไม่มาก เช่น ขวดน้ำดื่ม วิธีการคือ กด หนึ่ง ครั้ง เครื่องจะทำงานเป็นเวลา หนึ่ง นาที และจะหยุดทำงานเองโดยอัตโนมัติ หรือกดซ้ำอีกครั้งเพื่อหยุด โหมดที่ สอง เหมาะสำหรับการกรอกน้ำปริมาณมาก วิธีการใช้แค่กดปุ่มด้านบน ค้างไว้ สองถึงสาม วินาที เครื่องจะทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกดปุ่มเดิมอีกครั้งเพื่อหยุดการทำงานครับ สรุปความดีงาม Shopee ว่าดีครับ ไม่ต้องเมื่อยเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เครื่องใช้งานได้นานต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เสียงของการทำงานไม่ดังจนรบกวน ส่วนข้อสังเกตก็คือ มันทำความสะอาดสายยางด้านในอยู่เสมอครับ ใครอยากได้ไปใช้ กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเราเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราไว้ด้วยนะฮะ อี พี หน้าเราจะมารีวิวอะไร รอติดตามได้เลยครับ